เจ้าของสูตรต้นตำรับก็ทำงานแล้วครับ อันนี้ เวลาแห่งการรอคอยก็ ประสบผลสำเร็จเลยนะครับ ค่อยๆเข้ามา ดูหนูหมวกหมวก หนูหมวก หนูไอ้หมวก หนูหมวกหมวกหมวก หมวก โอ้โห สวยงาม เวลาแห่งการรอคอยมาแล้วนะครับ จากที่รอกันมาทั้งวัน
เย็นสองรอบสามรอบ วันเยอะมาก ผ่านเยอะเลย
ยี่สกนะครับ
ยี่สุกครับ
ไซส์ประมาณ น่าจะ4 โลขึ้นครับ
เข้ามาคืออย่างนี้
สวยงามมากครับ สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมน้อง
พี่อย่าลืม save นะ
ไม่ยอมวิ่งครับ
มันกินแบบเงียบมากเลยอะพี่
อยู่ดีๆก็โน้มมาเลยใช่ไหมน้อง
โอ้มันพันเยอะนะพี่นะ
เจ้าของสูตร เดี๋ยวชาร์จมาเองนะครับ เจ้าของสูตรมาเองครับวันนี้ครับ เวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงแล้วครับ แต้มที่2ครับวันนี้แต้มที่ 2ครับผมไซส์ประมาณไซส์4ไซส์5ครับประมาณไซส์5ไซส์4กว่า
แต้มที่สองครับ
เกือบ5
ไอเกตกับ เหยื่อหมักสูตรเดี๋ยวชาร์จ
มาหา
ตามในเพจเดี๋ยวชาร์จนะครับ
มาหา มาหา เห็นตัวหน่อยไม่เห็นตัวปลาเลยเห็นแต่ตัวคน <laughs> โอ้โหไซส์5 โลกว่าครับอันนี้ไซส์5 5ครึ่งครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
คันแดงนิ่งเลย